สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปการทำคราฟต์ไวน์แดงแล้วก็ไวน์ขาวไปนะครับก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับวันนี้ผมก็มีชุด kit ที่คิดว่าน่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนั่นก็คือชุด kit จาก Was homebrew shop นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Was Homebrew เขาก็เลือกองุ่นสายพันธุ์ Cabernet Sauvignon สำหรับการทำไวน์แดงนะครับ แล้วก็ Chardonnay สำหรับทำไวน์ขาวจัดมาเป็นชุด kit แบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองสายพันธุ์เป็นองุ่นพันธุ์พิเศษที่เหมาะสำหรับนำมาทำไวน์โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากองุ่นที่เราซื้อกินกันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นองุ่นสองสายพันธุ์ที่นิยมนำมาทำไวน์มากที่สุดในโลกนะครับ เป็น สอง ในหก Noble Grape นะครับผม ทาง Was เขาก็มีชุด kit อยู่ สอง แบบนะครับ ก็จะเป็นชุด kit บวกอุปกรณ์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดวัตถุดิบอย่างเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มีมาเปิดให้ดูกันทั้งสองแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัว Cabernet Sauvignon นะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นชุด kit Cabernet Sauvignon นะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบพร้อมอุปกรณ์นะครับผมดูกล่องของมันเนี่ยก็จะดูมีความเป็นอินเตอร์อินเตอร์ตามแบบฉบับของ Was Homebrew นะครับ เห็นกล่องนี้ก็รู้เลยนะครับว่ามาจาก Was แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ สี่ ลิตรนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม จริงๆเขาก็จะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับ เป็นแบบ สี่ ลิตรกับ สิบ ลิตรนะครับผม แบบ สิบ ลิตรราคาก็อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเค เปิดกันเลยดีกว่า เปิดออกมาก็จะเจอ อันนี้เป็น น้ำองุ่น Cabernet Sauvignon นะครับ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับผม ก็เป็นยีสต์นะครับ Lavin อี ซี หนึ่ง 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 แปด นะครับหนึ่งซอง แล้วก็อันนี้เป็นยีสต์ nutrient นะครับผม ก็คือเป็นอาหารยีสต์นั่นเองนะครับ ก็มี โอ้มีน้ำให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำแร่นะครับ ขนาดน้ำนี่ยังไม่ต้องเตรียมเองนะครับ เขาเตรียมมาให้แล้วนะครับผม วัตถุดิบก็เหมือนจะหมดแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยห่อด้วย Air Bubble อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะครับ แพ็คดีมากเลยนะ รับรองได้ว่าของที่แพ็คมาไม่มีบุบสลายแน่นอนนะครับ โอเค อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องก็วางอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับ ตัวแรกก็คือโหลหมักนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่ง แกลลอนนะครับ ให้มา สอง โหลนะครับ ก็ไว้ทำ first fermenter แล้วก็ second fermenter นะครับผม อันดับต่อไปก็ให้ฝามา สอง แบบนะครับ อันนี้เป็นแบบฝาทึบไม่ได้เจาะรูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบเจาะรูนะครับ ฝาทึบเนี่ยก็เอาไว้ปิดนะครับ เวลาเราเอาน้ำองุ่นลงไปในขวดแล้วก็เอาน้ำลงไปจำเป็นจะต้องเขย่านะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ปิดแล้วก็เขย่านะครับผม ก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝาที่เจาะรูเอาไว้ใช้งานร่วมกับ Airlock นะครับ Airlock นี่ก็เอาไว้ในกระบวนการของการหมักนะครับผม วิธีใช้ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปที่ฝาแล้วก็ปิดไปที่ขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ชิ้นต่อไป เป็นกรวยนะครับผมเวลาเราเทน้ำองุ่นกับน้ำแร่ลงขวดก็เทลงกรวยนี้ก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ให้เป็น syringe ฉีดยานะครับอันนี้ก็เอาไว้ตวงน้ำนะครับผมส่วนต่อไปเป็นน้ำยา Star San นะครับเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมตัวนี้สำคัญมากนะครับเวลาเราทำไวน์เนี่ยถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็มีความเสี่ยงอย่างมากนะครับที่ไวน์จะติดเชื้อนะครับผมตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับให้มา สิบห้ามิลลิลิตร นะครับตัวนี้เป็น auto siphon นะครับหรือการลักน้ำนั่นเองนะครับก็เอาไว้ถ่ายน้ำไวน์นะครับจากถังที่หนึ่งลงถังที่สองนะครับผมหรือจะถ่ายน้ำไวน์จากถังที่สองบรรจุลงขวดก็ได้นะครับตัวนี้เยี่ยมเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นขวดสำหรับบรรจุนะครับเป็นขวดขนาดหนึ่งลิตรนะครับให้มาสี่ขวดนะครับผมก็เป็นขวดที่มีฝาสวิงด้านบนให้มาเลยนะครับสะดวกสบายดีนะครับปิดฝาได้อย่างแน่นหนานะครับและขวดนี้ใช้แล้วก็ทำความสะอาดมาใช้ซ้ำได้นะครับผมนี่เจ๋งนะครับตัวนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นคู่มือนะครับก็มี flow การทำอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำนะครับผมมี คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็น คิว อาร์ Code ที่สแกนแล้วก็จะสามารถเข้าไปดูวิดีโอการทำได้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีเบอร์โทรติดต่อนะครับสามารถโทรไปสอบถามได้นะครับหรือไม่จะ add ไลน์มีคำถามหรือว่ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ add ไลน์เข้าไปสอบถามทางทีมงานโดยตรงได้เลยนะครับตรงนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับมีทีมงาน support ด้วยนะโอเคประมาณนี้แล้วนี่ก็คือวิธีการเก็บรักษาสำหรับน้ำองุ่นเข้มข้นให้เก็บในตู้เย็นอ๋อเป็นวิธีการเก็บรักษาน้ำองุ่นนะครับก็บอกมาด้วยซึ่งสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆนะครับก็เป็นชุดวัตถุดิบนะครับก็ให้น้ำมาด้วยนะครับขนาดน้ำยังเตรียมมาให้เลยนะโอเคหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเขาก็ให้มาทั้งวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์แบบครบเลยนะครับก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับที่ยังไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับผมซื้อเซตนี้เซตเดียวนะครับเวลาเราใช้วัตถุดิบหมดแล้วนะครับพวกอุปกรณ์เนี่ยก็ยังสามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปได้นะครับผมซึ่งถ้าครั้งต่อไปที่เราอยากทำอีกเราก็สามารถซื้อเฉพาะวัตถุดิบได้นะครับผมอุปกรณ์พวกนี้ก็เก็บไว้ใช้นะครับโอเคในชุดก็ประมาณนี้นะครับส่วนชุดที่เป็นวัตถุดิบไม่รวมอุปกรณ์ก็เป็นแบบชุดนี้นะครับผมตัวนี้เป็น Chardonnay นะครับขนาดสี่ลิตรนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเขาก็จะมีสองไซส์เหมือนกันนะครับเป็นไซส์สี่ลิตรกับไซส์สิบลิตรนะครับส่วนสิบลิตรราคาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับโอเคดูด้านในอันนี้เฉพาะวัตถุดิบนะครับก็เช่นกันนะครับจะให้น้ำน้ำแร่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรมาสองขวดนะครับผมแล้วก็มีน้ำองุ่นตัวนี้เป็นพันธุ์ Chardonnay นะครับสำหรับทำไวน์ขาวแล้วก็อันนี้ก็เป็นยีสต์ อี ซี หนึ่ง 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 แปด เช่นกันนะครับมาหนึ่งซองแล้วก็เป็นยีสต์ nutrient นะครับผมแล้วก็คู่มือการทำไวน์ Chardonnay นะครับก็หมดแล้วนะครับจากการคำนวณกดเครื่องคิดเลขแบบคร่าวๆนะครับถ้าคิดเฉพาะค่าวัตถุดิบเนี่ยถ้าหารมาเป็นขวดขวดละ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณขวดละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมซึ่งอาจจะถูกกว่าราคาในท้องตลาดถึง สี่ เท่านะครับสำหรับชุด kit การทำไวน์ของ Was ไม่ได้มีแค่ สอง สูตรนี้นะครับผมเขาจะมีทั้งหมด หก สูตรนะครับก็จะมี Cabernet Sauvignon นะครับ Chardonnay แล้วก็ Apple Hard Cider มีหรือว่าไวน์น้ำผึ้งนะครับไวน์มะม่วงนะครับสุดท้ายก็เป็นเหล้าบ๊วยนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกสูตรเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ เเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรโมชั่นที่มีช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภานะครับผมถ้าซื้อชุด kit ของ Was Homebrew นะครับก็รับคูปองส่วนลดสำหรับซื้อวัตถุดิบในครั้งต่อไปนะครับมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับก็จะรับไปเลยนะครับนี่นะครับผมแก้วไวน์ของ Was Homebrew Shop นะครับแก้วไวน์สวยๆอย่างนี้เลยนะครับรับไปเลยหนึ่งใบนะครับโอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับหรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผมมีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ